สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรัก เขาเงียบหายไปนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือมีนกรกฎพิจิกนะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้นะ สถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ในตรงนี้ดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ 5ไม้นะคะ 3ถ้วย Page of Swords ที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหากัน มีเรื่องระหองระแหงกันตลอดเวลาเลยค่ะ ในตรงนี้อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาที่ไม่ยอมปรับ ที่ไม่ยอมหันหน้าเข้าหากันนะ เหมือนต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันค่ะที่ผ่านมา ในตรงนี้ค่ะ คุณทั้งคู่เจอกันด้วยความผูกพัน ด้วยความรัก ด้วยความแบบ ชอบถูกอกถูกใจกันค่ะ ในตรงนี้นะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่เกิดขึ้นมัน รวดเร็วอ่ะ มันเหมือนกับเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บมาค่ะ ระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาเจอกันอาจจะเป็นเรื่อง กับเรื่องงาน เรื่องประชุมค่ะ เรื่อง เจอกันในงานเลี้ยงงานปาร์ตี้นะ ในตรงนี้ศิษย์เก่าศิษย์พี่ศิษย์น้องมารวมตัวกันแล้วเจอกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ที่คุณกับเขาได้เจอกันนะ Page of Swords ในตรงนี้ค่ะ เขามีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงๆ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาอะไรอาจจะ พูดมาจากใจเลยอะค่ะ ไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้มีเสแสร้งนะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เบื่อง่าย ค่อนข้างที่จะชอบอะไรที่มันท้าทาย ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจนะคะ คนคนนี้ คุณคบกับเขา คุณจะมีความรู้สึกหึงหวงหวาดระแวงในตัวเขาค่ะ เพราะตัวเขาเองค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly เป็นคนที่ เหมือนคุยกับใครก็มีแต่คนชอบอะ คนคนนี้นะ สองดาบค่ะ ตอนนี้คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะ ที่เขาหายไปมันเป็นประเด็นเป็นปัญหากันอย่างที่มิกาบอกไปแล้วนะว่าคุณกับเขาอะค่ะ เหมือนมันมีเรื่องมีปัญหากันมาในระยะหนึ่งแล้วอะ แล้วต่างฝ่ายต่างไม่ปรับไม่ยอมให้กันค่ะ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันจนมันถึงวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกหัก ถึงวันที่เขาไม่ไหวเขาไม่ทน เขาเลือกที่จะไม่ทนแล้วก็หันหลังเดินจากไปจบจากความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ ด้วยปัญหาด้วยอุปสรรค ด้วยสิ่งที่ยังค้างคาใจค่ะ ระหว่างเขากับชาวธาตุน้ำนะ The Lover ค่ะ จากกันเพราะยังรัก จากกันด้วยความผูกพัน จากกันทั้งที่ยังมีใจต่อกัน แต่มัน เขาเรียกอะไร พอมัน คุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกันบ่อยๆเข้า ก็เหมือนกับเขาก็ไม่อยากจะทนเพราะด้วยพลังงานของเขาแล้วอะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าคิดจะทำทำถ้าคิดจะตัดตัดถ้าคิดจะอยู่อยู่ค่ะคนคนนี้นะ ส่วนตัวคุณเองในตอนนี้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะลืมเขาได้ ไม่สามารถที่จะตัดใจได้จริงๆค่ะ The World 5 ดาบค่ะ Eight of Swords คุณคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณหวังคุณรอให้เขาติดต่อคอนแทคกลับมาค่ะ คุณพยายามเปิดใจปรับใจปรับตัวเองเข้าหาเขานะ ในตรงนี้คุณรู้แล้วว่าไม่มีเขา แล้วคุณรู้สึกเศร้า รู้สึกแบบ ไม่สบายใจ รู้สึกเสียใจค่ะ สู้ให้มีเขาแล้วคุณยอมปรับความสัมพันธ์ให้เขาดีกว่า ปรับทัศนคติ ปรับนิสัยในบางข้อที่เขาต้องการให้คุณจะปรับค่ะ พลังงานของ5ดาบ ค่ะ ก็ชัดเจนนะว่าคุณกับเขามีปัญหามีเรื่องทะเลาะกันก่อนที่จะจากกันไป ก่อนที่จะ move on จากกันไป ก่อนที่จะเงียบหายกันไปค่ะ พลังงานของ Eight of Swords ขึ้นมานะคะ ยังไงแล้วคุณกับเขา เหมือนยังมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจกันอยู่นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเต็มไปด้วยความราบรื่นนะคะ ในตรงนี้อาจจะได้กลับมาคุยกันอีก มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน กลับมาเคลียร์ใจกันนะ แต่มันก็ไม่ได้ว่า happy ending เหมือนเดิมอะค่ะ มันยังมีอะไรอะไรที่ยังค้างคาใจที่คุณกับเขาต้องปรับกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงคะในความสัมพันธ์นี้ เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมเอ่ย The Chariot Death Page of Pentacles ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงนะ แต่ยังไม่ได้มีเวลา ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือกลับมาเคลียร์ใจ และอีกนัยหนึ่งค่ะ ตอนที่เขาเลือกที่จะหายไป เลือกที่จะเงียบไป เขาพยายามตัดใจ เขาพยายามที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้ให้ได้ค่ะ Page of Pentacles แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคิดถึง ใจยังคิดถึง ใจยังผูกพันกับคุณอยู่นะ สี่เหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบ คิดถึงค่ะ พลังงานของความคิดถึงขึ้นมานะ แล้วก็พลังงานของเจ็ดเหรียญกำลังทบทวนความสัมพันธ์อยู่ กำลังทบทวนตัวเองอยู่ ทบทวนจิตใจตัวเองอยู่ค่ะ ว่ายังต้องการคุณอยู่ไหม ยังต้องการที่จะกลับมาหา ยังต้องการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ไหม ในตรงนี้ค่ะ ที่เขาเงียบหายไป เขาแอบส่อง แอบตามดูคุณอยู่ แอบ follow แอบติดตามข่าวคราวของคุณอยู่นะ โดยที่ตรงนี้คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่บอกเลยว่าเขาเฝ้าส่องคุณอยู่นะ Temperance ค่ะ King of Wands และ Eight of Swords คุณกับเขามีพลังงานเดียวกันเลย คือ Eight of Swords นะคะ ในตรงนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะตรงกันว่า จริงๆแล้วค่ะ ในใจยังผูกพันใจยังรักนะ แต่คุณต้องคิดทบทวนดีๆนะคะ ว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะมีปัญหาข้อหนึ่ง ข้อที่คุณกับเขาไม่สามารถจะปรับ ไม่สามารถจะยอมให้กันได้ ในตรงนี้มิกามองว่าเป็นอีโก้ มองว่าเป็นอะไรที่ เรื่องนิสัยค่ะ ที่คุณกับเขาอาจจะแข็งใส่กัน อาจจะแบบ เวลาคุยกันก็เหมือนกับเอาชนะกันนะคะ ในตรงเนี้ย ที่เขาให้ต้องการให้คุณปรับนะ Temperance ค่ะ ด้วยความคิดของเขาจริงๆแล้วอ่ะ เขาอยากที่จะกลับมา เคลียร์ใจ อยากที่จะกลับมา return คืนดีนะ ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์แหละจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าปรับกันได้ เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาลึกๆแล้วในใจแล้วค่ะ อยากที่จะกลับมาคืนดี return อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่าให้โอกาสทั้งตัวเขาเองและตัวคุณด้วยนะคะ ในตรงนี้มีพลังงานที่จะได้กลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้เต็มร้อยอ่ะ ด้วยพลังงานของ Eight of Swords นะ มันก็ยังมีปัญหาคาราคาซังที่คุณกับเขาต้องคุยกัน ต้องเคลียร์ใจกันค่ะ คุยกันด้วยเหตุผลนะ อะไรที่ปรับกันไม่ได้ก็ยอมรับกันได้ไหม ตรงนี้ต้องคุยกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม ขอพลังงานไพ่3ใบค่ะ Judgment 9เหรียญ และ 9ถ้วย อยากกลับมาค่ะ อย่างที่มิกาบอกเนาะ ถ้าเป็นไปได้พลังงานของเขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะให้โอกาสทั้งคุณและให้โอกาสทั้งตัวเองนะ ในตรงนี้ค่ะ มีใจให้อยู่ มีใจให้แล้วก็ทั้งมีใจทั้งอยากที่จะ เคลียร์ใจกับคุณแล้วในตัวตรงนี้ค่ะ ด้วยตัวเขาเองเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงอะ ในตรงนี้เขามั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองด้วยนะ ว่าถ้าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะเปิดโอกาสให้เขา ในตรงนี้เขารู้สึกมีความภูมิใจ มีความ คิดค่อนข้างคิดบวกนิดนึงนะคะ คิดบวกให้กับตัวเองนิดนึงนะ ค่ะ ยังไงแล้วค่ะ เขาคิดอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะ ตรงนี้เขาคิดเขากำลังคำนวณอยู่ค่ะว่าจะกลับมาตอนไหนยังไงนะ เหมือนกับว่าอาจจะมีการคอนแทคมาทางโซเชียลก่อนก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงแล้วค่ะ ก็บอกเลยว่ายังไงยังปรับความสัมพันธ์กันได้ยังไงแล้วยังคุยกันใหม่ได้อยู่ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอีกนานไหมคะที่เขาจะกลับมา The Star ค่ะ The Lover และ Nine of Wands ค่ะ ค่ะ ถ้าภายใน1เดือนนี้นะ จะได้ติดต่อ contact มาจากเขา จะได้รับการติดต่อ contact มาจากเขาค่ะ ในตรงนี้น่าจะเป็นทางโซเชียลก่อนเนาะ ด้วยพลังงานแล้วค่ะ ภายใน1เดือนนะ เขาจะติดต่อ contact มาหาคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ถ้าได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ Eight of Swords โอเค ขึ้นมา3ครั้งเลยค่ะ พลังงานแบบได้กลับมาคืนดี ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะค่ะ ก็ยังมีประเด็นอยู่ในใจอยู่ในตรงนี้ต้องเปิดอกเปิดใจคุยกันดีๆนะคะ Nine of Swords 5ถ้วย The Fool ค่ะ 6ดาบ Queen of Wands 8ไม้ค่ะ 4ไม้ 8เหรียญค่ะ และ The Hermit นะคะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ค่ะ อย่างที่มิกาบอกเลยว่าโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันสูงนะ ในหลายๆคนค่ะ เป็นไปได้ว่าจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่ ในตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องที่เหมือนกับ คาดหวังไว้แล้วไม่เป็นไปดั่งหวังด้วยระหว่างคุณกับเขา ยังมีพลังงานที่ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่ายังมีพลังงานที่กระทบกระทั่งกันอยู่ ยังมีพลังงานที่ยังไม่เป็นไปดั่งใจชาวธาตุน้ำอยู่อ่ะ เหมือนในตรงนี้ค่ะ ถ้าเผื่อมันไม่เป็นไปอย่างที่คิด ไม่เป็นไปอย่างที่ตกลงกัน ไม่เป็นไปอย่างที่คุยกันจริงๆอ่ะ ชาวธาตุน้ำก็เหมือนกับถ้าถึงจุดๆหนึ่งอะค่ะ ก็พยายามที่จะทำใจยอมรับนะว่าคุณกับเขาอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆ ในตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่อยากเครียด ไม่อยากกังวลใจอะไรมากอะ ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา ปล่อยให้กาลเวลาพาไปค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ถ้ามันจะจบก็จบ ถ้ามันจะไปต่อก็ไปต่อ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำพยายามที่จะปรับ พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง พยายามที่จะเปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ ว่าชาวธาตุน้ำในหลายๆคนเลือกที่จะไม่ทน เลือกที่จะยุติความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเผื่อมันไม่ไหวจริงๆ มันไม่ได้จริงๆ ปรับกันแล้วก็ยังไม่เป็นไปดั่งที่คุย ยังไม่เป็นไปดั่งที่ตกลงไว้ ก็คงต้องจบ คงต้อง move on ค่ะ แต่ก็บอกเลยนะคะว่าในหลายๆคนก็เป็นไปได้ว่าคุณพยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ แล้วก็เหมือนกับ พยายามมองข้ามอุปสรรคต่างๆค่ะ พาตัวเองพาเขาพากันจับมือ แล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตรักของคุณ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำยอมปรับตัวเองเพื่อเขานะ ในหลายๆคนบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุน้ำเป็นคนที่บูชาความรัก ถึงเขาจะผิด ถึงเขาจะมีเรื่องที่เหมือนไม่ถูกอกถูกใจบ้างอะ แต่ถ้าเพื่อรักษาสถานะความสัมพันธ์ไว้ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำยอมเปลี่ยนยอมปรับตัวเองเพื่อเขานะคะ เพราะว่าต้องการที่จะ มั่นคงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ แล้วก็อยากที่จะ คบกับเขาแบบจริงจัง คบกับเขาแบบสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำคาดหวังนะคะ ว่าจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกับเขาอะ พลังงานของ8ไม้ค่ะ ถ้าผ่านช่วงที่วิกฤตนี้ไปได้นะ ถ้าคุณกับเขาเคลียร์ใจกันหรือว่ามีความอรุ่มอร่วยกันมากพอแล้วสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณจะได้พบกับฟ้าหลังฝนค่ะในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆปรับไปตามกาลเวลาค่ะ ในตรงนี้ค่ะ คุณกับเขาเหมือนกับว่าพอผ่านอุปสรรค ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ คุณกับเขาจะมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะ สานความสัมพันธ์กันแบบยาวๆ มีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับมองไปถึงอนาคตค่ะ มีการพูดคุยเรื่องการสร้างครอบครัวร่วมกันนั้นในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับชัดเจนกับความสัมพันธ์มากขึ้น เปิดเผยความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนเปิดตัวคบกันอย่างเป็นแฟนกันอย่างจริงจังค่ะในตรงนี้นะ และด้วยพลังงานของ8ไม้นะคะ ในหลายๆคู่นะคะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์การเดินทางร่วมกัน มีเกณฑ์ทริปกระชับ มีทริปท่องเที่ยวค่ะ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ พลังงานของสีไม้อย่างที่มิกาบอกนะว่าในหลายๆคู่มองไปถึงการสร้างครอบครัว แล้วก็เหมือนกับ ความรักความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้นนะคะ ถ้าผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆพวกนี้ไปได้เหล่านี้ไปได้นะ8เหรียญนะคะ ถ้าอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปเหมือนคุณกับเขาเรียนรู้กันมากขึ้นน่ะ รู้แล้วว่าอีกคนแบบทัศนคติเป็นยังไง คุณทัศนคติเป็นยังไง หรือว่าการปรับตัวเข้าหากันนะคะ มันถึงจุดอิ่มตัว มันถึงจุดที่เหมือนกับ เข้าใจกันมากพอแล้วอ่ะ พอที่จะรับในข้อเสียของกันและกันได้ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ความรักไม่หวานไม่แหววนะ แต่ว่ามีความมั่นคงค่ะ แล้วก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อาจจะมีการเก็บเงินเก็บทองร่วมกันน่ะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เพื่อจะสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ The Hermit เข้ามาค่ะ ในตรงนี้ถ้าคุณผ่านไปได้คู่ของคุณจะเป็นคู่ที่คบกันแบบยาวๆนะ ในตรงนี้เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตจะราบรื่นขึ้นแล้วจะนิ่งจะอยู่ตัวนะ เพราะว่าด้วยพลังงานของ The Hermit แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นการศึกษาดูใจเรียนรู้กันแบบเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันเป็นอย่างดียิ่งขึ้นแล้วอะค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนโรแมนติกนะ เขาไม่ใช่คนโรแมนติก ไม่ใช่คนแบบ ดูแล take care หรือว่าเป็นคนเซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนนิ่งๆตรงๆนะ แล้วเป็นคนที่ เรียบง่ายติดดินค่ะในตรงนี้ ถ้าถามหาความรักที่หวือหวาความรักที่ เหมือน ต้องการความโรแมนติกอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะยากจากเขานะ แต่บอกเลยค่ะ พลังงานตรงนี้ถ้าคุณทั้งคู่ผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปได้ คุณเคลียร์ใจกันได้ ปรับทัศนคติ ปรับ นิสัยในบางข้อเข้าหากันน่ะ ในตรงนี้ค่ะ ความรักของคุณทั้งคู่จะไปได้สวยนะ แล้วก็เหมือนกับได้คบกันแบบยาวๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ที่รอคนที่เงียบหายไปอยู่นะคะ ในตรงนี้คนที่ดิวอยู่คุยอยู่ หรือว่าคนที่รักกันมาอยู่ดีๆ แล้วมีปัญหา มีประเด็นกันค่ะ แล้วเงียบหายไปไม่ติดต่อไม่ contact กันนะ ในตรงนี้ค่ะ เขาจะติดต่อ contact มา หรือว่าจะเป็นคุณก็ได้ที่จะติดต่อ contact ไปแล้วได้มีการเคลียร์ใจกันค่ะ ในตรงนี้การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไม่ได้ว่าราบรื่นนะ ยังมีปัญหาที่คุณทั้งคู่ต้อง เคลียร์ใจกันให้ได้จริงๆอะค่ะ เหมือนกับว่าในหลายๆคู่อาจจะถอดใจอาจจะยอมแพ้แล้วจบกันไปจริงจังก็ได้ แต่ในหลายๆคู่อะค่ะ เป็นไปได้ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นมา แล้วได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบ มั่นคงขึ้นจริงจังขึ้น ความรักราบรื่นขึ้นค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้สานความสัมพันธ์กันแบบยาวๆค่ะ แต่ในตรงนี้นาทีนี้นะก็บอกเลยว่า เหมือนกับเขาอะค่ะ พยายามที่จะคิดพยายามที่จะตัดจบ move on ไปนะ ด้วยความโกรธด้วยอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่คุณทั้งคู่จบกันไปห่างกันไปเงียบกันไปอะ แต่ในตอนนี้จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขายังคิดถึงคุณอยู่นะเขายังทบทวนตัวเองอยู่ว่ายังต้องการคุณอยู่ไหมยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม เหมือนกับสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อ contact กลับมาค่ะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะที่ยังรอคนรักที่เงียบหายไปคนที่คุยกันแล้วเขาเงียบไปค่ะในตรงนี้บอกเลยมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะขอให้มีความรักความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ